เขาบวงสรวงเชิญกูเข้าไปในรูปนั้นแล้วสิกูยังไม่ทันตาย ท่านถอดจิตอยู่ที่ รูปหล่อแทนตัวสถิตอยู่ที่นั่น สั่งจากโรงงานไม่ดีไงอ่ะหลวงพ่อเสกให้แน่ๆ สวัสดีครับ วันนี้ ต้อมสำนักจันทร์และทีมงาน จะมาคุยกันเรื่องสมเด็จซึ่งติดค้างกันไว้ เขาเรียกว่าของดีอ่ะของดีที่เป็นวาระสุดท้ายหรือดวงจิตสุดท้าย ดวงจิตน้อยๆ ของหลวงพ่อกวยที่สถิตหรืออยู่ในวัตถุมงคลในวาระสุดท้ายของท่านในปี 2522 กลับมาก่อน ว่า ปี 2522 เนี่ย ถัดจาก พิธีฝังลูกนิมิต เกือบปีเต็มๆนะเกือบปีเต็มๆประมาณ10 เดือน10 เดือนเราต้องนึกภาพก่อนว่าตอนปี 2521 ในเดือนเมษายนนะครับมีงานฝังลูกนิมิต ส่วนเดือนกุมภา ต้นปี 2522 มีงานใหญ่งานสุดท้าย พูดถึงงานนี้ผมจะขนลุกทุกทีแล้วก็เป็นอะไรที่คิดถึงหลวงพ่อแล้วก็เป็นการทิ้งทวนเป็นการสั่งเสีย เป็นการฝากนะฮะฝากว่าท่านจะอยู่ ดูแล ลูกศิษย์ ทุกคน ปี 2522 นะครับ ขึ้นภาพให้ดูว่าใบปลิวใบนี้นะครับคือหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่า พระเครื่องในปี 2522 เนี่ย ซึ่งตรงกับปีมรณภาพ นะฮะท่านมรณภาพปี 22 ในเดือนเมษาส่วนงานเนี่ยเป็นเดือนกุมภาพันธ์ ก็คือเมื่อก่อนเราเล่นพระ ใหม่ๆเนาะ ส่วนใหญ่เนี่ยพระที่ตรงปีตายอ่ะหรือตรงปีที่หลวงพ่อนั้นๆมรณภาพอ่ะ เราเข้าใจว่าเป็นพระไม่ทันและอุปโลกมายัดกันเป็นพระที่ทัน เพราะนั้นหลักฐานชิ้นนี้ สำคัญที่สุดเห็นไหมว่าเขาระบุชัดเจนเลยว่ามีวัตถุมงคลอะไรบ้าง และหลวงพ่อทำอะไรให้ไว้บ้าง นะครับก็คือ หนึ่งคือหล่อรูปหล่อแทนตัวในมณฑปไงที่เราไหว้กัน นะครับท่านอยู่นั่นนะครับท่านถอดจิตอยู่ที่ รูปหล่อแทนตัวสถิตอยู่ที่นั่นนะครับสอง รูปหล่อขนาดบูชา5นิ้ว ไม่ใช่ปี 2521 ไม่ใช่ฝังลูกนิมิตนะต้องเข้าใจก่อนเห็นไหมในใบปิดในใบปลิวปี 22น่ะคือการหล่อ พร้อมกันนะครับจำนวน500องค์ นะครับ3รูปหล่อ แทนตัวขนาดของคอกระไหลทองไง ก้นมะอาอุนี่แทนตัวขนาดห้อยคออันนี้ก็ดีมีดวงจิตของท่านอยู่ในนั้น 4ที่เราจะพูดถึง พระสมเด็จดำหรือสมเด็จฐานสิงห์เนื้อใบลานนะครับด้านหลังชัดเจนอีกเหมือนกันมีชื่อหลวงพ่อมีชื่อวัด ของดีแทนตัวในราคาที่เบาชัดเจนหรือชัวร์ กว่าสมเด็จแพงๆอ่ะที่เล่นหากันอีกใช่ไหมครับ ก็ต้องแนะนำอีกแหละต้อง recommend อีกแหละว่าเฮ้ย ของดีแบบนี้อย่ามองข้ามอย่ามองข้ามนะครับอย่ามองข้ามผมจะอ่านบทความให้ฟังว่าที่ คุณเบนคนขังทางวิชาที่เคยพูดถึงนะเคยพูดถึงว่า งานเนี้ย ฟังแบบสะเทือนใจสะเทือนใจก็คือวาระสุดท้ายที่ป้านึก เฝ้า หลวงพ่ออยู่นะครับป้าสมนึกผู้งามศิษย์ที่คอยดูแลอยู่ข้างท่านเวลานั้นเห็นอาการหลวงพ่อเนื้อตัวร้อนน่าแปลกใจจึงถามในเรื่องนี้หลวงพ่อตอบแบบมีอารมณ์โกรธว่าเขาบวงสรวงเชิญกูเข้าไปในรูปนั้นแล้วสิกูยังไม่ทันตายมาสร้างรูปแทนตัวกู กูก็ต้องถอดจิตแยกไปลงในรูปนั้น กูถึงเหนื่อยและร้อนแบบนี้ เห็นไหมดูสิ เมื่อป้าสมนึกได้ยินเช่นนั้นจึงเกิดความสงสัยจึงบอกว่าแล้วหลวงพ่อทำให้เขาทำไม หากทำแล้วต้องเหนื่อยแบบนี้ พอพูดจบท่านถอนหายใจแบบผ่อนลมทิ้งฮือฮือเป็นเสียงดังอยู่ในลำคอแบบคนแก่เหนื่อยมากๆเข้าใจไหมบอกว่าท่านเหนื่อยมากอะและท่านนอนติดเตียงแล้วนะตอนนั้นอะ ก็เขานิมนต์กูกูก็รับนิมนต์เขาแล้วจากนี้กูจะไปไหนได้เล่าพอกูตายสังขารกูก็เหมือนดั่งซากทั่วไปส่วนจิตกูก็มาสิงอยู่ในรูปนี้แล้วไม่ไปไหนหากมึงคิดถึงกูมาหากูที่รูปนี้ กูจะอยู่ที่นี่คอยดูแลพวกมึง เห็นไหมนี่คือ เป็นคำพูดที่แบบสะเทือนใจศิษย์ในสาย เป็นอย่างมากแล้วก็จะรู้ซึ้งหรือรู้เลยว่าหลวงพ่อยังอยู่และการขอพรเนี่ย ไปขอพรหน้ารูปหล่อรูปปั้นที่อยู่ในบนดบนะครับส่วนรูปเคารพที่เป็นสรีระสังขารเอาง่ายศพของท่าน อยู่ตรงนั้นเอาง่ายแรงครูท่านอยู่ที่รูปปั้นแต่การถวิลหาการไปแสดงความเคารพไปแสดงได้อยู่ที่ สรีระสังขาร มาที่ สมเด็จดำ สมเด็จดำ ก็สีดำแน่นอนฐานสิงห์ก็คือในลักษณะฐานสิงห์ ต้นเขามาจากพิมพ์ของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง อิทธิพลมาจากหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเลยก็ครั้งแรกก็น่าจะไป12นะฮะ12ที่มีสมเด็จฐานสิงห์ในลักษณะนี้ซึ่งเป็นสมัยนิยมด้านหลังมี รูป มีตัวอักษรชื่อวัดนะครับชื่อหลวงพ่อแล้วก็ปีพศสร้างสเกลคือการตีกรอบของบล็อกหลังแม่พิมพ์หลัง ไม่ได้ยากดูง่ายดูง่ายถ้าจดจำทั้งหน้าหลังขอบข้างเนื้อหาสีดำมีสีขาวปนนิดหน่อยนะครับ องค์จะใหญ่เคืองกว่าพระสมเด็จทั่วไปนิดหน่อยนะครับก็ขนาดเท่ากับพระ หลวงพ่อแพร มีเสริมไหมมีเสริมมีเก๊ไหมมีเก๊เอาเสริมก่อนเสริมก่อนเมื่อกี้เราพูดของแท้นะของแท้ก็จำง่ายๆด้านหน้าด้านหลังก็มีฟอนต์ ตัวอักษรจดจำง่ายๆไม่ต้องใช้ทักษะสูงเลยส่วนบล็อกเสริมนะครับเสริม สเกลมีบ้างไม่มีบ้างแล้วแต่การกระไปตีเพิ่มให้ดูฟอนต์ไงฟอนต์มันใหญ่กว่านะครับฟอนต์มันใหญ่กว่าเห็นชัดเจนไม่ต้องใช้ทักษะสูงอย่างที่บอกเพราะนั้นสมเด็จดำเป็นสมเด็จที่เล่นง่ายนะครับและเป็นของดีในราคาจับต้องได้ราคาหมื่นต้นๆผมบอกได้เลยว่า เรา set up ราคาหรือตั้งราคาของ พ่อค้าพระเท่ากับสมเด็จแดงนะครับสมเด็จแดงสมเด็จดำแล้วก็สมเด็จแตกลายงาลักษณะ ราคาจะไล่ๆกันไล่ๆกันเพราะนั้นอ่ะก็ ที่พูดมาตั้งแต่ต้น เป็นเรื่องของเรื่องราวแต่เห็นไหมว่ามาลง detail แป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเองเพราะมันง่ายสมเด็จดำเนี่ยจบง่ายที่สุดนะครับในความหนาก็หนาปกติหนาเท่ากันหนาเท่ากันจะไม่ผิดเพี้ยนเพราะสั่งจากโรงงานสั่งจากโรงงานไม่ดีไงอ่ะหลวงพ่อเสกให้แน่ๆถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้กดพิมพ์เองแต่อย่างที่บอกนี่คือดวงจิตน้อยๆของหลวงพ่อกวยที่สถิตอยู่ในนั้น แนะนำอีกแล้วและคอมเมนต์อีกแล้วว่าสมเด็จดำหรือสมเด็จฐานสิงห์ปี22มีในรายการประกวดแล้วก็สามารถส่งเซอร์ส่งออกบัตรรับรองพระแท้ได้นะครับ การชำรุดแตกหักส่วนใหญ่ไม่ได้แตกไม่ได้หักแบบง่ายๆนะส่วนใหญ่ก็มีกระเทาะนิดหน่อยนะครับกระเทาะนิดหน่อยก็ถือว่าเป็นพระที่มีความแข็งแรงทนทานเพราะปี22เนี่ยถือว่าเป็นยุคเฟื่องฟูแห่งโรงงานที่สร้างพระสมเด็จจากโรงงาน นะครับส่งตามวัดวาอารามทั่วไป ดูง่ายดูง่ายแล้วก็แนะนำอีกแล้วในพระที่ทรงคุณค่าในสายหลวงพ่อกวยที่อาจถูกมองข้าม ใช้คำว่าอาจถูกมองข้ามเพราะอะไรส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครมองข้ามหรอกแต่ บางคนอ่ะ ไปให้ความสำคัญอย่างอื่นจนหลงลืมสิ่งที่ดีของที่ดี ก็ต้องแนะนำว่าควรเก็บรักษาหรือคล้องคอหรือให้คนที่เรารัก ได้บูชา นะของดีเลยของดีเลยก็วันนี้ก็10 นาทีนิดๆนะครับแล้วก็ฝากไว้แล้วก็ครั้งหน้าเรามาคุยกันเรื่อง สมเด็จที่ออกงานฝังลูกนิมิตก็เป็นพวกตระกูลโรงงานอีกเหมือนกันสมเด็จแตกลายงานะครับก็ฝากร้านด้วยคือร้านต้อมสำนักจันทร์อยู่ที่พันทิพย์งามวงศ์วานชั้น2แล้วก็ไลน์ขอให้ add ไลน์เป็นไลน์ Official นะครับสีเขียวอย่างนี้ add ไปเลย add ไปเลยเพราะว่าตอนนี้ไลน์ผม ค่อนข้างจะเต็มดูแลไม่ทั่วถึง Facebook นะครับ TikTok YouTube นะครับก็ฝากติดตามด้วย ให้เป็นกำลังใจกับผมต้อมสำนักจันทร์และทีมงานได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับองค์ความรู้ต่างๆในสายหลวงพ่อกวย ดูที่channel นี้channel เดียวนะครับสวัสดีครับ
ช่องทางการติดต่อของผมนะก็เบอร์โทรศัพท์เลยเบอร์โทรศัพท์ 0814824448 นะครับแล้วก็ทางไลน์ผมก็จะอ่านไวนิดนึงก็ ID Line สำนักจันทร์นะครับตัวเล็กนะครับแล้วก็ทาง Facebook ต้อมสำนักจันทร์ทางเพจก็ต้อมสำนักจันทร์ YouTube ก็ เป็นช่องหลวงพ่อกวยเลยนะครับแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างผมจะพยายามตอบแล้วก็สงสัยอะไร ผมตอบคนเดียวแล้วก็ชัดเจนโปร่งใส และตรวจสอบได้